สวัสดีครับ องอาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะครับ ในวันนี้ผมใคร่ขอแนะนำยานรุ่นใหม่จากค่าย ISUZU นะครับ หลังจากที่ เมื่อ ช่วงปีที่แล้วได้มีการแนะนำรุ่น Untouchable ไปแล้วนะครับ คราวนี้ ISUZU ยังมีของใหม่นะครับ เป็นรุ่นพิเศษ นะครับ สำหรับ MU-X ตัวล่าสุดนะครับ จะใช้ชื่อเรียกว่า Phantom Collection นะครับ ความพิเศษของ Phantom Collection ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะบรรยายให้ฟังนะครับ จุดหลักใหญ่ๆ จริงๆแล้วมีอยู่แค่ 2 จุดนะครับ ก็คือในส่วนของสีภายนอกนะครับคือตัว Phantom Collection นี้จะมีสีให้เลือกอยู่แค่ 2 สี สีแรกเป็นสีเทานะครับItaly Grey Opaque นะครับ ส่วนอีกสีเป็นสีขาว Dolomite Pearl White นะครับ เฉพาะตัว Dolomite Pearl White นะครับ จะต้องเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทนะครับ ความพิเศษนอกจากในเรื่องของสีสัน นะครับ จะมีจุดย่อยๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ ที่ต่างออกไปนะครับ ที่สำคัญก็คือ การ เปลี่ยนบรรยากาศภายในเป็นโทนสีดำ นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น ก่อนหน้า เราจะเห็นได้ว่าเป็นสีออก สีเทาออกเบจ นิดๆนะครับ ออกโทนน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนดำนะครับ เพื่อความดุดันของ กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการ สีแปลกออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ความดุดันของสีดำนะครับ ในด้านหน้ายังคงเดิมนะครับ ก็คือ หน้ากระจัง นะฮะ กรอบสีเทานะครับ มี แถบ โครเมียมสีเข้มนะฮะรออยู่2แถบนะครับ ไฟหน้ายังเป็นชุดเดิมครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลน แบบ bi-beam LED นะครับ นะมี Daytime Running Light ในตัว นะครับ มาเพราะระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สำหรับจุดอื่นที่ต่างออกไปจากรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือจะเน้น วงล้อ ซึ่งก็ยังคงให้ใช้ ล้ออลลอย 20 นิ้ว กว้าง 7.5 นิ้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากที่เป็นโทนสี เทาเข้มนะฮะมาเป็นสีดำมันนะครับ แล้วก็มาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะ ขนาด 265 50 20 นะครับ ก็จะดุดันกว่าเดิม รายละเอียดด้านข้างนะครับ ยังคล้ายเดิม กระจกมองข้างสีเดียวกับรถ ตัดฐานล่างด้วยสีดำนะครับ บันได สีรมดำนะครับ มีแถบ สีเทา นะฮะ คาดประดับนะครับ ซึ่งก็เป็นสีเดียวกับตัวรูปเร็วนะฮะคือเป็นสีเทานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมาพร้อมฝาท้ายชุดใหม่นะครับ เป็นฝา ไฟฟ้านะครับ มาพร้อมระบบ Step Sensor ที่ใช้เดินเข้าไปชิด ฝานะครับ แล้วก็ถอยหลังออกมา ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ตัวไฟท้ายก็ยังคงเดิมครับ เป็นแบบ Wingless Signature LED นะครับ ตัวเลน มีสีรมดำเล็กน้อยนะครับ สำหรับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ อย่างที่กล่าวไว้นะฮะ จะเป็นสีโทนสีดำนะครับ ด้วยเหตุที่คันนี้เป็นรุ่น เครื่อง 3,000 4x4 นะฮะขับเคลื่อน4ล้อ ที่คันเกียร์ จึงมีปุ่มเลือกคันเกียร์ พร้อมปุ่ม Terrain Command มาให้ด้วยนะครับ ตัวกล่องเก็บของนะครับ ที่ใช้เป็นเท้าแขนในตัว ก็ หุ้มด้วยหนังสีดำด้ายขาวนะครับ ให้เข้ากับส่วนอื่นๆครับ พวงมาลัยก็ยังเป็นวงเดิมนะครับ ฝั่งซ้าย ควบคุม เครื่องเสียงและก็โทรศัพท์นะครับ ส่วนด้านขวาเป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control และพร้อมการเรียกดูข้อมูล ในการขับขี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังคงมี Paddle Shift นะฮะ ซ้ายลบขวาบวกนะฮะติดตั้งมาให้นะครับ ตามภาษารถหรูในปัจจุบันนะครับ ในส่วนของเบาะนั่ง ก็ยังเป็นหนังสีดำนะฮะ มาพร้อมระบบ Cool Max นะครับลดความร้อนในตัว นะฮะเป็นหนังสีดำเย็บโชว์ตะเข็บ ด้ายขาวนะครับ ทรงเหมือนเดิมนะฮะนั่งสบายนะครับสำหรับเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทาง ตัวคู่กันด้านซ้ายฝั่งซ้ายจะเป็นแบบปรับ4ทิศทาง เบาะตอนที่2ยังคงแบ่ง 60-40 นะครับ สามารถดึง กลางพนักลงมาเป็นเท้าแขนซึ่งจะมี ที่วางเครื่องดื่มซ่อนอยู่ ในเท้าแขนนั้นได้2ที่นะครับ การเข้าสู่ที่นั่งตอนหลัง ก็ใช้ ปรับพับพลิก เบาะตอนที่2นะฮะในแบบวันทัชขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่องทางเข้าสู่ที่นั่งตอนหลัง ซึ่งที่นั่งตอนหลัง ก็ ยังคงสบายกว่า PPV 7 ที่นั่งทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะนั่งแบบ ห้อยเท้านะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเลื่อนเบาะตอน2ให้ลดความสบายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตอน3นี้ก็จะมีความสบายพอสมควรสำหรับ Phantom Collection รุ่นนี้นะครับ ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ชุดเดิมนะครับ ซึ่ง ทั้งทรงพลังและมีความประหยัดนะฮะดีที่สุดในกลุ่ม PPV 7 ที่นั่งด้วยกันนะครับ นอกจากนั้น ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ อื่นๆนะครับ ตั้งแต่ระบบควบคุมเสถียรภาพการลงตัวนะครับ ESC TCS HSA SDC นะครับ ระบบเตือนเมื่อมีรถจุดออกสายตา เตือนมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้วยกล้องคู่นะครับ ADAS TD นะครับ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรนะครับ หรือ Lane Departure Warning ที่เรารู้จักกันดีนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อมีรถวิ่งสวนทางขณะที่ กำลังจะเลี้ยวขวาครับ สำหรับค่าตัวของ Phantom Collection นะครับ รุ่นสีเทานี้จะอยู่ที่ 1,651,000 นะครับ ถ้าเป็นสีขาวก็บวกเพิ่มไปอีก 12,000 บาทตามที่กล่าวไว้แล้วนะครับ รายละเอียดการทดสอบทั้งหมด สามารถติดตามได้ในนิตยสารนักเลงรถกระบะ ฉบับที่ 403 ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นี้นะครับ